วัตถุดิบเฮาครับ
นี่ค่ะ
ปลากระพง
ปลากระพงคั่วแล้วเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวก็จะเอาบักนาวไปตัด เพราะให้มันแบบว่ารสชาติเข้าเนื้อจักหน่อยโอ้ยสุดสิไปหาซื้อมาได้จ้ะสุดท้ายก็มีขายอยู่ในโลตัสนี่นึ่งประมาณ20นาที
ปลามันบ่สุกยากดอกเนาะครับ
เอาปลาไปนึ่งแล้วก็มาใส่นี่ถ้าบ่มีหม้อไฟก็ใส่จานเลยค่ะ
มาเด้อพี่น้องบ้านนี้
สดไหมพ่อ
มากินนึ่งปลากระพง โอ้โหคือเป็นตาเผ็ดแต่ลูก
ใช่ครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
โอ้ <laughs> คือสวัสดีแล้วก็จบเลยจั่งซั้นล่ะครับ
เอ้า มันสิหยัง แม่ตู้แม่ย่าค่ะเพิ่นเอาอั่นแม่ย่ากับพ่อปู่เอาต้นกะเพรามาฝากค่ะ ก็เลยสิเอามาปลูกไว้
เลาก็สั่ง
สมุนไพรเอ๊ะ
สมุนไพรเด้อครับใบกะเพรานี่ขาดบ่ได้เดะพ่อใหญ่ อั่น แม่ใหญ่ตู้กับพ่อใหญ่รุ่นครับ ต้มปงต้มปลาต้มปลาไหล เฮ็ดหยังนี่ต้องใส่ใบกะเพราครับผม เป็นสไตล์ครับ นี่ครับปลูกไว้อยู่ ที่ของชายซื้อไว้แล้วครับผม ได้เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังจักเที่ยแล้วบ่ครับชายว่าที่นี่ชายสิเฮ็ดอิหยังครับ
ฮะ ตอนนี้ยังบ่แน่ใจค่ะ <laughs> ซื้อไว้ก่อนเพราะว่ามันอยู่ติดเรือนค่ะ
ยังบ่แน่ใจ
ก็เลยซื้อเพิ่นไว้
<laughs> มื้อนี้สิได้แนวหยังกินกินแลงล่ะครับชาย
มื้อนี้ทรายสิเฮ็ด ปลากะพงนึ่งมะนาว
เดี๋ยวให้ต้องพูดให้บ่ครับ
ไม่ใช่มีไส้เดือนพร้อมเด้อค่ะ
นี่แหละครับบรรยากาศตอนแลงๆครับผม ไข่เค็มก็มานั่งเบิ่ง พี่เบิ่งอ้ายเบิ่งน้องเล่นฟุตบอลครับผม เด็กน้อยก็มาเล่นอยู่ลานนี้แหละครับ ลาน คันตามว่างเราก็สิมาตีตะกร้อตีหยังกับเด็กเด็กน้อยครับผม ทางพู้นก็เป็นน้องอ๋อม ไปทางพู้นก็เป็นบ้านพ่อน้อยเป็นเดินเป็นหยังครับผม นี่ครับ สมัยตอนเป็นเด็กน้อยก็จั่งซี้แหละครับผม นั่งเล่นกองดินครับ
มีคนมาถ่ายด้วย
<laughs>
คนดังคนดัง
เอาไปทางไหนล่ะทางนั้นนะ <laughs> นี่ครับวัตถุดิบเฮาครับ
นี่ค่ะ
ปลากระพง
ปลากระพงคั่วแล้วเรียบร้อยค่ะ ปาดท้องเอาไส้เอาพุงเอาอิหยังมันออกต่างๆนานาค่ะ แล้วก็บั้งตามโตซื่อๆเด้อจ้ะ เพราะว่าเราจะเอาไปใส่หม้อไฟ
หม้อไฟซื้อมาตั้งแต่
ไอ้ตำที่จริงมันใส่ได้ตัวเดียวเดะแต่ทรายย้านบ่อิ่มทรายเลยสิเฮ็ดสองตัว
อ๋อ บ่ยากเราก็เอาแหย่ๆกันอยู่หั้นล่ะครับ
เอาเทื่อละตัวเนาะ
ก็ได้ครับ นี่ตำสิพามาเบิ่งครับ อุปกรณ์ดังไฟบ้านพ่อน้อยบ้านแม่ปางครับ ง่ายง่ายครับ อันนี้ก็ไม้ลำปอ เอาไม้ขีดจูดใส่นี่ปึ้ง พอเป็นนั่นก็มาก็เอาไม้น้อยๆอ้อย พออันนี้มันติดปุ๊บก็เอาถ่านใส่ครับนี่ครับ ดังง่ายมากเลยครับ ดังติดง่าย น้ำพร้อมครับ มื้อนี้กระถินน้อยคือตาหักเป็นพิเศษนะครับ
ขอเงินแหน่
<laughs> ครับผมตำเครื่องเนาะใส่เนาะ
นี่เป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมกลีบเล็กๆหอมๆ พริกค่ะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เพิ่นจะบ่ค่อยเผ็ดมากหรอกค่ะ
พริก
ไอ้ตำขอสากหน่อยจ้ะ
เนี่ย
ตำรากผักชีใส่ไปนำแล้วค่ะ ทรายสิตำน้ำจิ้มแล้วเอาราดใส่ปลาหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็ไปนึ่ง แล้วบัดทีนี้เราก็จั่งมาใส่
แล้ว เราสิได้น้ำมาจากไสครับทราย
เอ้า ทรายสิใส่ให้ดอก
อ๋อแต่มื้อนี้นี่ตามเห็นอยู่ร้านอาหารเนาะเพิ่นยังเฮ็ดแบบ
จ้ะ เฒ่าแม่อั่นแม่เลาอยากกินแหม
เปรี้ยวๆไหมทราย
อั่น แต่ว่าเราบ่สามารถไปกินได้เนาะ สากบ่สมครกเลยจ้ะ
โอ้ของสั่น แหลกแล้วครับบาดนี้ครับ
แหลกสลาย
โอ้ยสากไหม
สากใหญ่คัก
<laughs> บ่สมครกเลยครับ
ครกก็เอาเจาะ
เราจะปรุงอยู่ในครกเลยบ่ครับทราย
แม่นจ้ะ
ทรายพยายามอย่าขวดครกหลายแบบบางเที่ยแบบ
เจ็บแข้วบ่
อัน แม่นมันจะเสียวหูไหมครับ
เอ้า เฮ็ดจั่งใดซั้น
ค่อยๆขวด <laughs> อ้าโธ่ แนมลงไปอยู่โคกผงชงชูรสขาวอากลาก
โอ๊ย บ่บาด
กระชับรสชาติ
ผู้ใดบ่กินก็ขออภัยหลายหลายเด้อค่ะ
น้ำปลาครับผมน้ำปลา
ใส่หลายจักหน่อยค่ะ เพราะว่าพริกหลาย เดี๋ยวก็สิเอาบักนาวไปตัด
ช่วงนี้พ่อน้อยเพิ่นไปใส่เบ็ดอยู่เด้อครับพี่น้องครับ ใส่เบ็ด นี่บีบมะนาวลงไปเลย หอม บักนาวนี่ได้มานำแม่ยายเผาครับผม หอมๆครับ แต่ว่าน้ำตาลเราสิบ่ใส่เนาะใส่เนาะ
บ่จ้ะ เอาแบบ เปรี้ยวเค็มเผ็ด เมื่อกี้
น้ำจิ้มเราได้รสชาติแล้วเด้ครับนี่
ไอ้ตำซิมให้แล้วจ้ะเมื่อกี้
เราสิบ่เอาผักหยังมาโรยหน้าบ่ครับ
ยัง
หรือว่าเอาแบบนี้เลยก่อนเนาะ
เพราะว่า เราจะต้องเอาไปนึ่ง
ปลาไปหนึ่งครับ แต่ก่อนอยากเว้าอยู่ครับแต่ก่อนยังบ่ทันได้เฮ็ด YouTube นี่ตั้มนี่เป็นคนเว้าบ่เก่งเด้ครับ แล้วก็เป็นคนเว้าติดอ่างครับผม แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ยังเว้าติดอ่างอยู่ครับ แบบว่ายามสิเฮ็ดงานนี่ต้องการแบบเว้าความเร็วความหยังติดอ่างตลอด
บ่เป็นหยังดอก แต่เราเว้าสิ่งที่มันดี
เบ้ย ห้องก้นด้วย
ดับคาวด้วยตะไคร้จักหน่อยหนึ่งค่ะ
ไคร้ครับ
อันนี้เป็นก้านของ ใบขึ้นฉ่ายค่ะ
อัน ตะไคร้ตำนึกว่าตะ ใส่มาตำแล้วลืมคิดพ้อตำตัดใบมันถิ่ม
<laughs> ใส่ก็เลยบ่ปาก
<laughs> ตำตัดใบมันถิ่มโอ้ย ใส่เอาบ่เดี๋ยวตำตัดมาให้ใหม่ครับ
บ่เป็นหยังจ้ะ อันนี้ทรายบ่มีอันนั้นเด้อค่ะทรายบ่มีจานกระเบื้องแบบยาวๆแหม เดี๋ยวทรายสิไปหาซื้อไว้ ทรายสิ ใส่เกลือจักหน่อยในปลาค่ะ เนื้อมันสิได้แบบ นัวๆ
ใส่เกลืออย่างเดียวบ่ครับ ผงชูรสเหรอครับ
บ่ใส่จ้ะ
บ่ใส่เนาะ
เพราะว่าเราสิราดด้วยน้ำจิ้ม
เอาหาดตอนนี้เลยบ่
นิดนิดหน่อยเพื่อให้แบบว่าเราไปนึ่งแล้วมันได้รสชาติ
อ๋อเพื่อ มันเข้าเครื่อง
หรือว่าผู้ใดจะแบบว่า ราดทีหลังก็ได้ค่ะบ่เป็นหยัง แต่ทรายมักประมาณนี้
ใส่เคยเห็นบ่ครับเมนูนี้ครับ
เคยเฮ็ดจ้ะ บางคนเพิ่นก็ว่าคันราดมันจะขมบักนาวแต่ว่าทรายก็
แม่น เมนูนี้มันต้องมีตอนแบบบักนาวได้ใส่ปาดเป็นเปียงเป็นเปียงไปใส่
อืมสิเฮ็ดให้ดอก สิราดส่วนน้อยค่ะ เพราะให้มันแบบว่ารสชาติเข้าเนื้อจักหน่อย อันนี้เราก็จ่งไว้ราดทีหลังตอนเฮ็ดหม้อไฟค่ะ อ้ายตำอยากได้น้ำจักหน่อยแม่นบ่ นี่ก็ใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ เพราะว่า ตำเพิ่นอยากแบบตอนใส่หม้อไฟเพิ่นอยากมีน้ำ
เอาแล้วน้ำ ที่เราจะเอาใส่หม้อไฟ
น้ำปลามันก็จะออกมา มันก็จะเป็นน้ำนึ่งนี่แหละ
มันจะแม่นบ่
โอ้ย เคยเฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้สวายอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อ ก็ บ่เคยเฮ็ดบ่เคยเฮ็ด บ่ย้านมันบ่มีพอสดไหมครับ
มีสิเฮ็ดให้ดอก
สนับสนุนโดยจระเข้ครับ
หม้อตาอีแค่
<laughs>
ตำบ่เอาใบมันถิ้มใส่ก็สิไปใส่
โอ้ตำ บ่เป็นอีหลีครับ <laughs>
อันนี้นึ่งประมาณ20 นาทีเลย
ปลามันบ่สุกยากดอกเนาะครับ เรียบร้อย นั่งเล่นท่าครับบัดนี้ ตอนนี้พ่อน้อยก็ยังบ่ทันได้มาจากใส่เบ็ดอยู่ครับผม พ่อน้อยไปใส่เบ็ดอยู่ไปปักเหยื่อไว้ครับผมเบ็ดที่พยายามมื้อเช้าล่ะครับ ตอนนี้ก็ค่ำลงค่ำลงเรื่อยๆแล้วครับ ประมาณ6 โมงแลงครับผมแต่ว่าก็ยังเกลี้ยงๆอยู่ครับ ช่วงนี้จะค่ำช้า กฐินน้อย <laughs> โอ้ได้การอยู่ตัวละไส้หม้อเดือดฟดบุอ้วเลยครับ
โอ้ยสุสิไปหาซื้อมาได้จ้ะ สุดท้ายก็มีขายอยู่ในโลตัส
เบิ่งครับเบิ่ง
นี่ใส่ก็เอากะหล่ำกับขึ้นฉ่ายใส่ลงไปนะคะ
อันก็สิได้เติมใหม่อยู่ล่ะครับจนกว่าสิได้แล้วครับ
เผื่อพอน้อยมา แต่ว่าอันนี้เฮ็ดอ้างท่านผู้ชมซื่อ
นี่ได้การได้การครับผม เพิ่นครับ ปลาเฮาเป็นจั่งใดไส้ได้สิอัปเดตบ่ครับ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว สุกแล้ว
เปิดเบิ่งบ่ครับไส้
ไปเลย
ฟิว โอ้
สุกบ่ตำบ่
โอ้ยงามไส้
พอแล้วมั้ง
เฮาปรุงก่อนเนาะ เฮาจะอุ่นบ่หรือว่า ระวังระวังอันน้ำร้อนนั่น เออ
เราก็ใส่หม้อไว้
อ๋อเพราะว่า บ่ต้องนั่นก็ได้เพราะว่ายามเราเอาใส่นั่นมันก็มีความร้อนจากเตา
แม่น
เอาตัวใหญ่ๆก่อนครับทราย
โอ้โทษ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 
ตัวนี้ใหญ่สุดแล้วบ่ครับ
ก็บ่แล้วค่ะแต่ว่ามันตักง่าย
<laughs> อ้าวลงครับผมอุ้ย ครั้งแรกเลยครับผมครั้งแรกของช่อง
คลาสสิกบ่คลาสสิกบ่
นี่นะครับ มีความร้อนของไฟ ปกติไปกินอยู่ร้านเพิ่นจะเฮ็ดแบบออกเปรี้ยวๆเนาะทรายเนาะ เปรี้ยวๆส้มๆ
ฉันก็บ่แน่ใจเด้อว่าใส่สิเฮ็ดแซ่บบ่
ราดน้ำจิ้มเลยบ่ทราย
ค่ะราดไว้ก็ได้ค่ะ
บ่ถ้าราด ตอนนั้นพอหน่อยมาโลด
ถ้าพร้อมมาบ่
แม่นๆครับมันจั่งถ้าน้ำจิ้มมันเพี้ยนมันหยังมันขมจั่งซี้แหม
อ๋อนี่เฮ็ดไว้อีกเด้อปรุงไว้
อันนี้ก็ปรุงไว้ก่อนก็ได้มั้งเนาะ
ใส่สองตัวมันสิได้บ่คะ
ก็สิได้อยู่ล่ะแต่ว่ามันสิบ่
บ่งามบ่
เราก็กินตัวหนึ่งหมดเราก็จั่งมาเติมก็ได้ตั่วทราย
อ่ะได้ๆๆๆ
แต่ว่าก็บ่แม่นเดะคันมันมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็สิยอมกินแหม
ตอนนี้คือจั่งตำเว้าคนเดียว เออเดี๋ยวซายเฮ็ดเดี๋ยวรอพ่อมาก่อนเนาะอันนี้เบื้องต้นเด้อค่ะ เราเอาปลาไปนึ่งแล้วก็มาใส่นี่ถ้าบ่มีหม้อไฟก็ใส่จานเลยค่ะแล้วก็เทน้ำจิ้มราด ถ้ามีหม้อไฟก็เฮ็ดประมาณนี้ค่ะ เนาะ
ครับผม พ่อน้อยมาตั้งแต่ใส่เบ็ดแล้วครับพี่น้องครับ นี่ ค่ำแล้วครับ มืดแล้วบัดนี้ครับ ตอนนี้ก็เอาถ่านเอาหยังใส่ตรงหม้อไฟอยู่ครับรอให้หม้อไฟมันเดือดอยู่ครับผม
หม้อไฟแบบ hardcore มาก ใส่ถ่าน บ่มีก้อนอันนั้น ก้อนเทียน
ผู้ความดี
อันรอจนน้ำเดือดแล้วครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ผมพ่อน้อยซอยเดิมเหิงกะมาตะให้ตะนาครับ
ใส่เบ็ดเสื้อเบ็ด
เมื่อนี้ลูกสาวละพากิน
อีหลีเด้อค่ะบัดนี้
ต้มปลากระพงครับพี่น้อง
ปลากระพงนึ่งมะนาวพอเว้าให้มันถึก
โอ้โหนึ่งมะนาวบ่ลูกยังแล้วเห็นน้ำจางลางพอกับว่าต้มแล้วนะ
น้ำจากล่าง
ต้มส้มบ่วะ
ก็เยสนีล่ะ
โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่เด้อล่ะลูก
ใส่เข้าไปเยอะๆ
นี่แหละรายการ
มันติดๆตึกๆ
โอ้น้ำพริกมะนาวอีกดีครับ
นี่ มาเด้อพี่น้องบ้านนี้
สดนะพ่อ
มากินนึ่งปลากระพง โอ้โหคือเป็นตาเผ็ดแต่ลูก
คง
<laughs> เห็นหมู่นี้มันต้องออกแบบส้มๆเปรี้ยวๆไว้ก่อนครับพ่อครับ
แซ่บ
บ่
แม่นครับตามรสชาติของเขาเจ้าร้านอาหารครับ
อะ
ครั้งแรกละมาพอ
ชิม
พ่อใหญ่น้อย กินกับข้าวได้
มองอะไร
กินกับข้าวเหนียว
ว่ามันก็ละได้กินกับข้าว
เออนี่ล่ะมันจั่งแข็งแรง
พ่อซดน้ำมันนำแหน่เด้อแล้วบอกใส่ว่ามันพอดีบ่
นะ
ระวังไฟลวกมือเด้อจ้า
พ่อใหญ่น้อยอย่าเฮ็ดแรงเด้อ ขวมบำลงหั้นเด้อหม้อน้อย
แม่กินชิม
นี่มันสิจำเอาแล้ว
เป่ากันเด้อพี่น้องมันฮ้อน
อีกตัวหนึ่งอยู่นี่เอาทีละตัว
กินแบบร้อนๆเลยครับนี่
ยังไงแม่
อืม
เป็นไงครับแม่ครับส้มบ่ครับ
อร่อยบ่ทันได้สมคักเลยเด้อไส
เพิ่นว่า อร่อยแล้ววะ
แซ่บ
แม่มักรสจั่งซี้ล่ะ
เจ็ดเว้าไทย นั่นแหละพ่อ
แซ่บตัวละลูก
อือว่าซั่นว่า
โอ้ไข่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 
มาเด้อพี่น้องแซ่บ
ไป
ฮ้อนบ่
ร้อนสิเอาร้อนปานใดพู้นน่ะหั้นเด้ฟดนั่น
ปลากระพงนึ่งมะนาว เนื้อหวาน
กินนะแม่
เนื้อหวานดีตัน
ตุ้ยๆๆ
สดนะแม่
ทนบ่ได้
เอากินย่ายกิน
กลางมันบ่ค่อยอันนี้ดอก
ห้องพี่น้องมากินน้ำเนี่ย
ก้างใหญ่
ใช่
ก้างใหญ่บ่
คิดฮอดแต่แม่ตู่กับพ่อรุ่นเด้อจัง กลางบ่ปานใดดอกแม่
ห้องพ่อรุ่นแม่ตู้มากินน้ำนะแม่
เป็นจั่งใดก็ลูกแล้ววะ
เออพ่อดองแม่ดองทุกคนอีสานบ้านหนองน้อยทุกคน
แล้วมันหนังขา
แฟนคลับ FC ทุกมองทุกบอล
น้ำมันส้ม
เมฆมาเด้อเมฆเอ้ย
แล้วตำเด็ด
หนูปุ๋ย ก็เอาพูดถึงเนื้อมัน
น้องหอยต่ำเลยถ่ายรูปอ่ะ
บ่เป็นหยังครับ
ถ้าเขาได้มาสดๆคือได้ปลาคอถือเบ็ดปลาข้าวถือเบ็ดผมว่าคักกว่านี้เลยนะ
มันน้ำหยังใส่นี่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
บ่จืดรึเค็ม
ฮะ
ปลานี่น่ะ
น้ำเค็ม
แน่ถ้าพอสิมันได้สดๆอยู่ไสสิไปเอาอยู่ทะเลบ่อุ๊ย
พ่อเดี๋ยวอ่ะ มีโอกาสใช้พาพ่อไปซีเบ็ดอยู่ทะเล
เออ
เสียบอยู่
นี่มันสุดยอดแล้วเด้นี่ไปลง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พ่อกินคำใหญ่ๆเด้อเพราะว่าเหลืออีกตัวหนึ่ง
ยอมกินลูก
เอาธรรมดานี่ละคำใหญ่แล้วมันก็
เอา
กินยาก
บ่ต้องยอมแหม
ตามสไตล์ โอ้ข้าวเหนียวร้อนๆเลยตัวนี้ครับเนาะ
อายห่วย
อันนี้
มาเด้อ
จำน้ำมันคืออย่างละโหนเนาะ
อืมจำน้ำแล้วข้อยก็จำน้ำมันล่ะเฒ่า อือใช่จำน้ำ
กินฮอด
คิด
กินฮอด
หม้อก็
ฮอดสวนหันษา
สวนหรรษา
<laughs> ขอนแก่น
ร้านเหล้าอยู่ขอนแก่นครับพี่น้อง
ผู้ใดเคยไป กับเบียร์เย็นๆแม่เอ้ย
พอแล้วเราก็
แซ่บคักเลย
ตำบ่ได้
แต่ว่าร้านนั้นปิดไปแล้ว
บ่
เอ้าก็ร้านพานบุญที่ชายพาแม่ไปกินเขาเฮ็ดจั่งซี้เดะล่ะ
อืม ใช่คือฝีมือวะ
น้ำมันนัว
โอ้แม่ตู่มาเด้อ
เดี๋ยวกลับไปเฮ็ดสู่เลากินครับ
ให้แต่เลากิน
ถือหม้อไปนำ
ให้แต่เลาผัดอั่น
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ
นั่น
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็
ผัดกะหล่ำผัดกะหล่ำอยู่หั้น
มากิน
เอาแม่เลามัก
นึ่งปลากระพงมา
มักอันใดก็สิเฮ็ดแต่อันนั้นให้เลากิน
นึ่งมะนาวสดน้ำ น้องหนังท้องเป็นอะไรหรอ
บ่ค่อยมีมันเด้อพ่อ
นัวหน่อยบ่เกี่ยว
ถึงเราได้กินร้อนๆนำมันเลยแบบ ความแซ่บนี่ครับ
เราอยากกินร้อน
ครับ
มันละหอม
มื้อหน้าเราเอาปลานั้นมาเฮ็ดปลาทับทิม
ปลาทับทิมอือแม่นใช่
อืม
แม่ว่า
มันยังขายอยู่บ่ครับ
หือ
โอ้ คือฟดแห้งไปหน้าเถอะลูก
อืม
ได้เป่าทุกซ้อนทุกบงเลย
ร้อนไปหน้าเด้
ใช้บ่ได้ใส่อันแอลกอฮอล์อัน
เป็นเทียน
ไฟหยัง ถ่านไฟเพราะว่าบ่มีหยุด
ผมบ่มีขายบ่ครับแบบนั้นครับ
โบราณ
ใช้บ่ได้ซื้อใช้บ่มี <laughs> ก่อนถ่านไฟร้อนบ่มีหยุดแน่นอน
เอาทานนี่ละมันเกี่ยว
บ่แม่นเตารีดเด้อพี่น้องอะ
มันร้อน
เตารีดแต่เก่าแม่ใช้ถ่านนะ
แล้วมันจั่งร้อนไปเรื่อยๆ
น้ำมันโนดีทุก
แหน่
กิ
ยายน้อยมักน้ำแล้วว่าจั่งนั้น
นก็ข้าวเหนียวเลยค่ะ แม่ก็ซดนะจ๊ะ ซดทางบ่มีพริก
มันเผ็ดจ้ำเอามันจั่งแซ่บ เข้าคำเข้าคือบักหลา
มากินตามก่อนได้ฟังกันนะ
ใส่เฮ็ดรสชาติแบบใกล้เคียงกับร้านเหล้าเขาเจ้าเห็นบ่ครับ
ได้บ่
ได้ครับ
มันไปแอบเรียนหลักสูตรเปิ้นมา
อุ๊ยไผสิไปเรียนได้
เขาเจ้าลองห่วงห้ามแท้ๆ
แต่ว่า คันไปร้าน คันสิกินปลานึ่งบักนาวอะ ต้องรอประมาณ1 ชั่วโมง
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแล้วบ่
เพิ่นแบบจะไปนึ่งให้ใหม่ใหม่เลยจั่งซี้แหม
อือฮึ
ก็คือต้องใจเย็นห้ามฟ้าวจั่งซี้นะ
คือเราไปสั่งปุ๊บกับเพิ่นก็เอาไปนึ่ง
หากิน
เพิ่นก็สิไปนึ่งปลาเพิ่นสิบ่นึ่งถิ้มไว้
อืม
มันก็บ่แซ่บเนาะ
เอาติดมือจังหน่อยพี่น้อง
ข้าวเหนียวเด้
อย่าจำแรงเด้อพ่อหม้อซายสิคว่ำ
เตารีดท่วมเด้อ
ข้างล่างมันมีผักเด้อพ่อ ผักกะหล่ำผักอันนั้น
กินปลาซะก่อนครับ
เอ้า <laughs>
เออเนี่ยเนื้อปลามันแซ่บจั่งซี้ว่าเว้าไปอยู่สิไปสิเบ็ดชายทะเล
จำไปแล้ว มันจะมีตอนกระเทียม แบบหลายๆจักหน่อยแม่นครับ
ข้างเทิง ใส่บ่ได้ใส่อะ
โอ้ได้สดถูกซ้อนพี่น้องเลย
หือ
ให้เป่าทุกซ้อนเลยครับ
สดถูกซ้อน ฮ้อนถูกโบงเลย
ส้มหวานๆแม่น
ถูกใจบ่แม่
มื้อหลังเราก็เอาเมนูอื่นเอา
ปลาหมึกไข่ เราสิบอกว่าหมึกไข่เฮ็ดแบบนี้พอเออ
สุดยอด
เออ
เอามานอนใส่นี่บ่ซั
ขวดยาดองมาเปิดเลยเรา
<laughs>
อีลุงเที่ยวเหลียวเบิ่ง
เมาใส่กันบัด
มันก็ราคากันแล้ว
น้องเลาบ่เหลียวเบิ่งจักเที่ย
เอาพอเอาหัวออกไป
เดี๋ยว
ใส่สิเอาตัวนี้ลงเด้อค่ะ
เอาหัวหม้างม้างหัวปลากระพง
คือไม่ได้ใบขี้ดินขึ้นเข้าไปติดมือ
ข้าวเหนียวตัวเฒ่า
มือชาวนา
มือคนดูคนมันเป็นเถอะ
ว่าเราไปเศร้าหาปลาเข็งน้อยเสื้อเบ็ด
ได้อยู่
ปลาคอน
พ่อบ่ได้พ่อหมกบ่คือบ่มาใส่หมกอะ
ไปได้อยู่ แถหน้าลงรถ พอดีพ่อเบ็ด เหลือ2-3ตัวเลยปล่อยลงหนอง
น้องเขาไม่ป่าบ่ทับ
ปีนี้มีท่านเห็นกระดอเด้
ใช่บ่ได้ไปปล่อยอะมันบ่มีตลาดนัดได้ซื้อพันธุ์ปลาบ่ได้ไหม
มันอันนั้นเฮาม้างหนองเด้ ไว้ถมเอเทนาแล้วมันเลยแคบ ให้มันอยู่กันแล้วอยู่มีหลายปีครับพอได้ต้มก็เอาแล้วเนาะพี่น้อง
ไข่ตัวได้ต้ม
มีใบออกทงละ
แต่ว่าปลาเลี้ยงลูกฝูงนั้นข้ามันย่างมดนะบอกหน่อยมีแม่นธรรมดาคือเดียวละ เถิกเอาให้มันเย็นก่อน
อ่า
เอาสิ
มาใหม่ใช่ปะ
ไปทำไปไปทำไป
อืม
ตาใจไว้แต่
เจียวเจียวใส่เจียว
อันมีเงินแล้วก็มาตืมค่าดองให้แหน่ อันแซ่บกะ
แต่สิโลดค่ะดอก
บ่ปาก
โอ้จะสิบอกไปมุมไหนเนาะคิดบ่ทัน
ฝากถึงพ่อปู่กับแม่ย่า แซ่บอยู่เพาะปลาทะเลได้ไหม
แซ่บลูก
ติดเบ็ดได้เด้อมื้ออื่น
เราคงติดเบ็ดงัดเอาลาย
เอาไปห้อยไว้
<laughs> เดี๋ยวว่าจัดฉากอยู่เลย
คันปลากระพงติดเบ็ดด่าโลดจ้ะจัดฉากแน่นอน
ไม่ได้ปลากระพงกับปลาป้อมมาถือกับพ่อเจอแล้วขึ้นก่อนเนาะ
เอาผักมาใส่จักหน่อยบ่
แซ่บอ่ะ เนื้อปลาป้อมอ่ะ
เดี๋ยวรอปอปิดคลิปก่อนก็ได้
พอพอพอ ทูหนังปิดคลิป เริ่มข้างหลาย
ใส่เขานำเด้อมันแสบท้องเลย
แซ่บ
โอ้แซ่บพี่น้องม้างหูมัน
ตั้งใจว่าสิกินแต่ปลาเด้
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
พี่บอยออมก็บอกมันกินข้าวกัน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ
กินข้าวนะลูก
ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ใหญ่ปางทั้งพ่อใหญ่น้อยนี่แหละครับ
ผ้าขาวน้อยหน่อย
กินนึ่งปลากระพงครับนี่โอ้แซ่บสุดยอดเลยขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ะ